โอ้โห
ไม่ต้องรอไอ้ที่ห้องระเบิดแล้วไอ้ปอง
ให้ผมลองหักให้ไหมพี่ลี
ระเบิดไม่เป็นเปล่า
ระเบิดแล้ว
กินไม่ตาม
ครับขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไปเลยครับ
นะ
ไปตั้งระเบิดให้หน่อย
อะไรมันระเบิดเหรอไม่ใช่เหรอ
มันระเบิดเลย
มันระเบิดแล้วนี่
ระเบิดแล้วเหรอ
ระเบิดเลย
อ้าวทำไมกูไม่เห็น
อะไรนะ
เตือนเลย อยากลองระเบิดอ่ะมีระเบิดป่ะปอง ขอดิอยากลองระเบิด
ไม่ให้กูทำอะไรเนี่ยพี่ฮอปก็อีก
ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วแล้วมันไม่ให้กูตั้งอีกทำไมเนี่ย
เปิดอะไรยังไม่ระเบิด
เอ้า
ระเบิดแล้ว
เฮ้ยเอาตำรวจก่อนตำรวจก่อน
เลยเขาบอก
ดีไปดูดีไปดูดีไปดูดีไป
รับดิบล็อกให้เพื่อนดิบล็อกให้เพื่อนดิ
หาเพื่อนกูเยอะกูสู้ตาย
บ้านมันนะไหม
น่าลงเส้นล้อครับ
เฮ้ยใจเย็นช่วยกันเอง
รับได้
ความง่ายครับ
ยาพี่ยาพี่
ตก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 
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งลงนะไม่ต้องลงนะชนรถออกนะ
ต้องลงไม่ต้องไม่ลงไม่ลง
ชนรถออกนะ
ลงเล่นไหมให้ลง
เฮ้ยโทษครับคุณตำรวจ
พี่ตัดให้อยู่
ตำรวจออกได้ออก
ออกได้ออกตำรวจ
ออกไม่ได้ตกรถพี่จูช่วยด้วย
ไม่เขาไม่เขายิงหรอกยิงหรอก
คือได้แล้วคือได้แล้วไปแล้ว
รถออกรถออกรถ เข้าบ้านครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถใครเนี่ยสีชมพู
เบลดำเบลดำ
เฮ้ย
ไปเบลเลอร์
สัตว์มึงจับกูใช่ไหมตะเกีย
บอลเพื่อนดอก เอ็กซ์เซฟเอ็กซ์เซฟ
มันต้องกินก่อนครับพี่เดี๋ยวไม่ได้กิน
เอ็กซ์เซฟ
เอ้ยบอลเลอร์ป่ะเห็นบอลเลอร์ป่ะเห็นบอลเลอร์ป่ะบอลเลอร์ด้วยพี่นัทพี่นัทบอลเลอร์ด้วยพี่
ปล่อยกูลงได้นะ
ไปโทษครับ บอลเลอร์ด้วยบอลเลอร์
หนูต้องลงว่ะพี่เมน
กลับมาปุ๊บดิ
เอ้ยเพื่อนโดนนะ
เพื่อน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 
แดงกูจะเอาแดงกูจะเอาแดง ไปครบปุ๊บ
เพื่อนตายเฮ้ยเพื่อนตาย
ตั้มลงไอเวทตั้ม
เอาคนละคนละโอ้ย
เฮ้ยเอาศพได้เอ็กโซมึงเอาศพขึ้นรถได้ศพขึ้นรถไปเลยศพขึ้นรถไปเลยเอาศพขึ้นรถไปรถไปเอาศพขึ้นรถไป เอาศพขึ้นรถเอ็กโซศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถ
เฮีย
เอ็กโซศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถไปเลยเอาศพขึ้นรถไปเอาศพขึ้นรถไปเอาศพขึ้นรถได้เอาศพขึ้นรถไป
ตั้มตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาศพไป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 
พี่โดมพี่โดมพี่โดม
มาไม่ล็อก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 
เม็ดอีเม็ดสวย
เฮ้ยพี่ซ้ำไม่ก่อนหลบก่อน
ซ้ำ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 
โอ้โหโอ้ เหี้ย
ไม่ต้องยิงพี่นะไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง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 
เฮ้ยบอลเลอร์เฮ้ยเพื่อนตาย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อน
อย่าตายป่ะพี่ดาตายป่ะตายได้ไง
เอ็กโซสิศพเล่นศพเล่น
ตายสอง
พี่วัดพี่วัดจีไว้นะพี่พี่วัดจีไว้นะพี่ ชูเพื่อนอยู่
เขากดทำที่อะไรไม่
อยู่เลยไอ้เหี้ยแก๊งกาก
พี่วัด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 ปล่อยพี่วัด
ใครมือว่างถือเปลี่ยนปืนดิใครมือว่างเปลี่ยนปืนดิ ใครมือว่างเปลี่ยนปืนให้เพื่อนดิเฮ้ยเอาศพเพื่อนมาตรงมือมันเอาศพเพื่อนมา เป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงพูดดิเหี้ยไอ้โซมึงแหกปากหน่อย
ก่อนนะก่อนนะ
ปากดีเหมือนเมื่อกี้ปากดีเหมือนเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอาปากดีเหมือนเมื่อกี้
ตามเปลี่ยนปืนดิ
เฮ้ยใครมือว่างเปลี่ยนปืน ถือศพมันไว้แล้วเปลี่ยนปืน ไหนสัตว์ไม่แดกแล้วเหรอมึงไม่พูดแล้วเหรอไอ้ควายมึงไม่พูดแล้วเหรอไอ้สัตว์ใบแดกเหรอทีเนี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน แดกเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิไอ้สัตว์เงียบใบแดกไอ้ควายไอ้ควายใบแดกตายป่ะไอ้สัตว์ตายป่ะไอ้ควาย
ให้ปอนดิยิงให้ปอนดิยิงให้ปอนดิ ให้ปอนสับให้ปอนสับให้ปอนสับ
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกงกากไอ้ควาย
หมดแม่งเลยสัตว์
ไม่มีตัวไหนมาด่าแข่งกูเลยควายเหี้ยปัญญาอ่อนเนี่ย เหี้ยโง่
สามบู แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
ทำยิ้มไอสัตว์ทำยิ้ม
เอ้ยแล้วกูหาย
ไอ้ที่นี่พกเพน3 ขวดปัญญาอ่อนไอ้ที่นี่เดี๋ยวกูตบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
ที่เหลือเพนหนึ่งอัน
พอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้รู้ดีเป็นไงบ้าง
ที่พี่มีปืนนะ
เอากูไม่ได้
เอ้ยอันนี้2บูนะ
ไม่นัดด่ากู
เฮ้ยใครจะเอาสามบู
เอ้ย2บูบูเดียวอ่ะมาตรงนี้เลยสองบูมาไหม
แล้วสามอ่ะ
บูแยกไว้
ไม่ได้ห่อ
ไม่ห่อปะ
นี่ถูก
อยู่รถอ่ะที่ต้องพาผมไปรถอ่ะ
ยูฟอรีฟูเรียเฮ้ยมึงฟังมึงฟังมึงฟังมึงห่อเลยมึงห่อเลย
บูยูฟอเรียนะ
ฟอเรียมึงไม่สนนะมึงห่อมาเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหออยู่ข้างหน้าบ้าน
ห่อให้หมดเหรอ
ห่อไปเลยเพื่อนห่อไปแล้วห่อไปเลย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 
ห่อ
เฮ้ยใครมีรถป้าเอาศพไม่ได้ไปนะ
ใครมีห่อพี่หน่อยห่อพี่หน่อย
ไหนแล้ววะเบิร์ด
ไปเอา
บอกมีห่อคาบ ถือท็อปปิ้งเลยล่ะ
ตอน11นะรู้ดิเคสใหม่อ่ะ
ขวดไม่มีรถเลยโอ้ แล้วกูไปไหนเนี่ย โอ้โหแล้วกูไปอยู่นู่น ไปอยู่นู่นได้ยังไง ไปกู ไอ้กูมีหนึ่งศพอะขยาวปะ อร่อยดิ
ใครเนี่ย
อะไรนะ
ทำได้ดิคุก
คุกใช่ปะโอเคเดี๋ยวเอาศพไปเลย อุ้มต่อเลยปะมีศพหนึ่งอะ
เอามาเลยไอ้นะ
พี่มีศพอะยังไม่ได้ห่อศพหนึ่งเองจะอุ้มต่อไหม
เอามาเดี๋ยวหมอเอง
ได้
แล้วถ้าแล้วเวลาก็ไม่เป็นไรพี่เอามาช่วย
ได้นี่พี่กำลังไป
สองคน
สองใช่ปะ
อะไรนะ
กี่คน
มีสองคนผมไอ้พี่
รอ อะไรวะมันหลุดไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวพร้อมนะระเบิดแล้วนะ
พี่ตั้ม
พี่ระเบิดแล้วพี่ระเบิดแล้วระเบิดแล้วอยู่กลางประตูหน่อย
วิดไม่มาเนี่ย
แทงมาได้ปะ
วิ่งวิ่งวิ่ง พี่ตั้มอีกรอบนึง
พี่ผมโดนบิน100,000อ่ะ
ก็แย่
ตีตำรวจปะล่ะ
ไม่ผมยิง
ไม่รู้อะ
จริงอะไรจริงตอนถือศพเหรอ
ไม่ผมวิ่งหนีเขาเพราะ
ยิงเขาทำไม
มึงวิ่งแล้วยิงอะโดนวิ่งแล้วยิงโดน
เฮ้ยไม่เคยเล่นหรอน้อง
อยู่กลางประตูหน่อยนะระเบิด
ผมหมั่นไส้